สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กันอยู่นะคะครูพรฝากความห่วงใยไปถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะยังไงหากเด็กๆจำเป็นต้องออกนอกบ้านให้เด็กๆสวมแมสตลอดเวลาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอกินร้อนช้อนกลางหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ วันนี้ครูพรก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ครอบครัวของพ่อกอไก่กับแม่กอไก่กำลังมีความสุข พวกเขากำลังเฝ้ารอสมาชิกตัวน้อยๆที่กำลังจะฟักออกมาจากขอไข่ ทันใดนั้นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆก็วิ่งออกมาเล่นซุกซนจนไปชนขอขวด ขอขวดก็หล่นลงไปโดนหัวคอควายขอโทษนะครับคุณคอควายตอนนี้ครอบครัวเรากำลังมีสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะครับพวกเขาอาจจะซุกซนไปหน่อยถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นผมจะพาเด็กๆออกไปเดินเล่นจะได้ไม่มีวิ่งซุกซนรบกวนคุณคอควายหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะพ่อกอไก่อ้าวทำไมล่ะครับก็ตอนนี้มันสมควรจะเช้าแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอีกมัวไปอยู่ที่ไหนกันเจ้าลองไปถามคอคนดูนะเขาอาจจะรู้เพราะเขาเป็นนายของเรา เฮ้ยมายุ่มย่ามอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ไปไกลๆเลยไป เจ้าพ่อกอไก่ก็บินไปหาคอละคังเพื่อจะส่งเสียงเรียกให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายมาประชุมกันซึ่งงองูผู้ที่เฝ้าคอละคังอยู่ก็ไม่พอใจใครกันเนี่ยไปไกลๆเลยไป เจ้ากอไก่ตกใจก็เลยหล่นลงมาโดนชั้นวางจานจานแตกกระจาย ทันใดนั้นเสียงฉอฉิ่งก็ดังแว่วมากอไก่เดินไปตามเสียงฉอฉิ่งเป็นชอช้างกำลังถูกซอโซ่ล่ามอยู่ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยข้าจะโดนพรานใจร้ายเอาไปขายช่วยข้าด้วย เจ้ากอไก่ก็ปล่อยช้างน้อยไปสู่ป่า ก่อนช้างน้อยจะจากไปช้างน้อยบอก ให้ท่านกอไก่ไปพบคนคนหนึ่งช้างน้อยก็เดินทางไปพบกับ ยอผู้หญิงสวมดอชฎามือถือตอประตักอยู่บนถอฐานอ๋อใครกันเนี่ยเหมือนทอนางมันโทเลยข้าไม่ใช่ทอนางมันโทข้าคือเทพธิดาที่ดูแลป่านี้อ๋ออย่างนั้นดีเลยข้าเจ้าช่วยข้าทีพระอาทิตย์ไม่ส่งแสงหลายวันแล้ว พระอาทิตย์ อยู่เหนือข้าข้าไม่สามารถไปสั่งท่านได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะหมดหวังแล้วล่ะ อย่าคิดอย่างนั้นสิ สัตว์ตัวน้อยๆของเจ้านี่แหละ อาจจะช่วยทุกคนในป่าได้ ขอให้ท่านเดินทางไปทิศตะวันออก เล่าความเดือดร้อนให้พระอาทิตย์ฟัง พระอาทิตย์อาจจะเห็นใจพวกเจ้า ถ้าไม่อย่างนั้นต้นไม้ในป่าแห่งนี้ก็อาจจะตายไปหมดพร้อมกับพวกเจ้าก็ได้ ข้าขอให้เจ้าโชคดี กอไก่ก็เดินทางไปทางทิศตะวันออกตามที่เทพธิดาแนะนำไปพบนอเณรทอผู้เฒ่าดอเด็ก และต่อเต่าที่กำลังถูกจับอยู่ในถอถุง ช่วยข้าด้วย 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 ทอผู้เฒ่าก็บ่นใจเย็นสิ เดี๋ยวก็ออกได้แล้ว เจ้ากอไก่ก็บอกว่าหาข้าช่วยไหมก็ใช้ปากของตัวเอง เปิดถอถุงออกมา และก็ทันใดนั้นก็เห็นทอทหารวิ่งถือทอธง ทอธง นอหนูบอใบไม้ ปลิวว่อนไปหมดปอปลากระโดดโผงผาง เห็นเป็นผอผึ้งรังใหญ่นะคะ เจ้ากอไก่ก็มองเห็นพอพานที่มีฝอฝาปิดอยู่ ก็เลยกระโดดลงไปในพอพานและเอาฝาปิดไว้ เจ้าผอผึ้งก็บินจากไป เมื่อกอไก่เปิดฝอฝา ก็เห็นเพื่อนๆยืมยิ้มฟอฟันขาวอยู่รอบๆ เจ้ากอไก่ก็เดินทางต่อไป ไปเจอพอสำเภาจอดอยู่ริมน้ำ เจ้ากอไก่ก็ตัดสินใจลงไปในพอสำเภาและขอร้องให้ลมพัดพอสำเภาข้ามท้องทะเลไปอีกฝั่งหนึ่ง เจ้ากอไก่ก็เดินทางบนท้องทะเลไปเรื่อยๆ โดยมีลมคอยพัดพาพอสำเภาเดินทางต่อไป ไม่นานพอสำเภาก็พากอไก่มาถึงอีกฝั่งหนึ่ง เจ้ากอไก่ลงฝั่งมา มาเจอมอม้าโอบอ้อมอารี ได้เล่าเรื่องราวให้ท่านมอม้าฟังว่าทำไมถึงต้องข้ามมา เจ้ามอม้าก็เลยเตือนว่าเจ้าจะข้ามไปได้อย่างไร ดินแดนนี้เป็นดินแดนของยอยักษ์ใจร้ายนะ ท่านมอม้าก็เลยออกความคิดเห็น ว่าเดี๋ยวข้าจะให้เจ้าขี่หลัง แล้วข้าจะพาเจ้าข้ามดินแดนแห่งนี้ไปเอง เจ้ายอยักษ์เห็นดังนั้น ได้โมโหแต่ก็ตามเจ้ามอม้าไม่ทัน มอม้าก็ได้พากอไก่ ข้ามดินแดนแห่งนี้ไป เจ้ากอไก่ก็ได้ลงรอเรือ มาเจอลอลิง เจ้าลอลิงก็ได้โยนวอแหวนวงใหญ่ให้ท่านกอไก่ กอไก่ก็ได้คาบวอแหวนนั้นขึ้นฝั่งมาเห็นสอสลา มีสอฤาษีห่มผ้าหนังสอเสือนั่งอยู่ เจ้ากอไก่ได้มอบวอแหวนวงใหญ่ให้ท่านสอฤาษี ท่านสอฤาษีอ่านใจกอไก่ถูก ก็เลยกดเปิดหอหีบให้ลอจุฬาออกมา และได้ร่ายคาถาให้จอจุฬาบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อไปพบกับพระอาทิตย์ ทันใดนั้น กอไก่ก็ได้มาพบออ่างใบใหญ่อยู่บนท้องฟ้า โดยมีพระอาทิตย์นั่งเล่นน้ำอยู่ และมีฮอนกฮูกคอยเติมน้ำให้เต็มอ่างอยู่ตลอดเวลา เจ้ากอไก่มาพบพระอาทิตย์ และได้เล่าให้พระอาทิตย์ฟังว่า พวกข้าต้นไม้และสรรพสัตว์ทั้งหลายในป่าเดือดร้อนมากที่ท่านพระอาทิตย์ไม่ยอมออกไปส่องแสงเลย พระอาทิตย์ด้วยความเสียใจ ก็เลยบอกว่าข้าไม่รู้จริงๆว่าข้าจะสร้างความเดือดร้อนให้พวกเจ้าได้ขนาดนั้น ข้าจะออกไปส่องแสงให้พวกเจ้าทุกวัน แต่ว่าเจ้าต้องเป็นคนออกมาขันเตือนข้า เพื่อข้าจะได้ออกไปส่องแสงในทุกๆเช้า และในทุกๆเช้า พ่อกอไก่ก็ออกมาขันเสียง เตือนพระอาทิตย์ทุกวัน เอาละค่ะ นิทานพยัญชนะไทยก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆจำตัวพยัญชนะไทยตัวไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนกันนะคะ ครูพรก็ขอฝากนิทานพยัญชนะไทยให้กับเด็กๆชั้นอนุบาล 3 เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ